เป็นพันที่2แล้วนะครับที่ลูกค้านะครับมาจากจังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่ที่กี่นาทีจับเวลาดูว่ามันจะเต็มนะครับเรามาดูกันนะครับสำหรับเครื่องปั่นไฟก็เป็นตัว KAWAMA นะครับ KWM 8500 ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับ Hippo Audio นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับเครื่องปั่นไฟนะครับอีก เป็นพันที่2แล้วนะครับที่ลูกค้านะครับมาจากจังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่ที่โคราชนะครับมารับเครื่องปั่นไฟไปใช้งานนะครับอันเมื่อวานนะครับก็มีอีกหนึ่งท่านนะครับมาจากโคราชเหมือนกันนะครับมารับเครื่องปั่นไฟไปใช้งานนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับเรามาดูตรงนี้ตอนนี้ก็พี่บอยนะครับกำลังทำการชาร์จนะครับซึ่งวันนี้ลูกค้านำตัวแท่นชาร์จนะครับแท่นชาร์จแล้วก็ตัวแบตเตอรี่มาด้วย แท่นชาร์จเป็นตัวไหนครับนี่แท่น T30 ไหมนะครับเป็น T30 นะครับ T30 มาชาร์จนะครับซึ่งวันนี้เราจะใช้แบบชาร์จแบตแค่2ลูกนะครับเพราะว่า ลูกค้าไม่ได้เอาโดรนมาด้วยนะวันนี้นะครับเราจะมาชาร์จดูว่ากี่นาทีจับเวลาดูว่ามันจะเต็มนะครับเรามาดูกันนะครับใน คลิปนี้เครื่องปั่นไฟนะครับก็จะเป็นตัว KAWAMA นะครับ KWM นะครับ 8500 นะครับเหมือนเดิมนะราคาแท่นหนึ่งอยู่ที่ 53,500 บาทนะครับลูกค้ามาไกลมากนะจากจังหวัดโคราชจังหวัดนครราชสีมานะครับที่โคราชนะครับมารับเครื่องไปใช้งานนะครับเราชาร์จแค่1เส้นนะ1เส้นไม่ใช่ fast charge นะครับตรงนี้ ตอนนี้นะครับทางร้านฮิปโปของเราก็ทำการชาร์จแบตเตอรี่ของลูกค้านะครับที่นำเข้ามานะครับก็ได้ปรับแต่งนิดนึงนะครับในกรณีที่เครื่องปั่นไฟชาร์จสวิงขึ้นแล้วก็ตัดนะครับเราแก้ไขเรียบร้อยแล้วตอนนี้ชาร์จได้เรียบร้อยเพราะว่าโวลต์นะครับเมื่อเครื่องปั่นไฟของเรานะทำการชาร์จนะครับตัวเครื่องตัว T30 เนี่ยมันจะกินกระแสมากนะทำให้เครื่อง มีการโหลดพอเครื่องโหลดปุ๊บรุ่นนี้ไฟมันจะวิ่งขึ้นสวิงขึ้นนะครับพอมันสวิงขึ้นปุ๊บปรากฏว่าโวลต์มันเกินตัว T3 แท่น30น่ะมันตรวจจับได้นะครับว่าโวลต์มันเกินมันเลยตัดเมื่อกี้ทางกับผมนะครับแล้วก็พี่บอยได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยตอนนี้ชาร์จได้ปกติครับผมไม่เป็นไรนะครับชาร์จได้ปกติเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวชาร์จแบตลูกที่1เต็มเราก็จะแทนไปตัวที่2นะครับชาร์จแล้วก็ train การใช้งานให้กับลูกค้าก็พร้อมส่งลูกค้าครับผมกลับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับไปใช้ชาร์จโดรนการเกษตรนะครับเพราะว่าผมสอบถามลูกค้าดูแล้วลูกค้าแต่ก่อนยังไม่มีเครื่องปั่นไฟคือลูกค้าใช้เสียบไฟบ้านนะครับเวลาใช้งานค่อนข้างจะยุ่งยากครับเพราะว่าเราไปอยู่กลางทุ่งนาอย่างนี้แล้วก็วิ่งกลับเข้ามาชาร์จที่บ้านอย่างนี้ มันยุ่งยากนะครับในการใช้งานนะครับลูกค้าก็เลยตัดสินใจมาซื้อเครื่องปั่นไฟของ KAWAMA รุ่นนี้ ติดตามมาจากที่กับผมได้รีวิวลงไปนะครับก็คือลูกค้ามาจากจังหวัดนครราชสีมาเลยนะครับเพื่อมาเอาเครื่องปั่นไฟตัวนี้นะครับไปใช้งานนะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับที่เดินทางมาไกลนะครับมาไกลมากตรงนี้ ตอนนี้เรากำลังชาร์จนะครับลูกที่2นะครับชาร์จลูกที่2นะครับเพราะว่าเราลูกค้าไม่ได้มีโดรนมาด้วยนะตัวนี้ก็คือเราชาร์จหน้างานเลยนะครับแล้วก็ train ลูกค้าการใช้งานนะครับก็เมื่อกี้ก็ปรับแต่งนิดนึงนะครับกับพี่บอยเพื่อให้ได้ ค่าไฟที่ได้มาตรฐานในการชาร์จนะครับ เพื่อไม่ให้เครื่องมันตัด นะครับ ตรงนี้ของ KAWAMA ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เป็นรุ่นที่ขายดีแล้วก็มีคุณภาพนะครับ อีกหนึ่งแบรนด์ก็ถ้าท่านไหนสนจิตสนใจก็ ติดต่อนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาที่ร้าน Hippo Audio ได้ ไม่ว่าจะไปใช้งานการเกษตรชาร์จโดรนใช้งานเครื่องเสียงงานไซต์งานก่อสร้างอย่างนี้ ทางร้านเราก็มีนะครับ เครื่องปั่นไฟไว้สำหรับใช้งาน เราก็ไปดูอุปกรณ์กันนะครับ ว่าของลูกค้ามีอะไรเข้ามาบ้างเดี๋ยวมาดูตรงนี้ลูกค้านำเข้ามาก็จะมีตัวแท่นชาร์จ T30 แล้วก็แบตเตอรี่ 2 ลูกนะครับ มาชาร์จพี่บอยกี่นาทีเต็ม
10 นาทีครับเมื่อกี้
10 นาที ลูกละ 10 นาทีเต็มนะครับ ตัวนี้แท่น 30 แบตเตอรี่ T20 นะครับ 10 นาทีเต็มต่อลูกก็ถือว่าผ่านเรียบร้อยนะครับสำหรับการทดสอบทดลองให้กับลูกค้าก่อนนำไปใช้งานสำหรับเครื่องปั่นไฟก็เป็นตัว KAWAMA นะครับ KWM 8500 Series Special รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล อันนี้เราชาร์จแค่1เส้นนะครับ ไม่ใช่ fast charge นะครับ เพราะว่าพอดีลูกค้าไม่ได้เอาโดรนมาด้วย มันไม่มีตัวโดรนเอาแบตเตอรี่เอาตัว อันนี้แบตเตอรี่ออกนะครับ เอาไฟออกนะครับออกไม่ได้ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วสนใจเครื่องปั่นไฟรุ่นนี้ ทางร้านฮิปโปจัดจำหน่ายในราคา 53,500 บาทนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ติดต่อสอบถามที่เพจฮิปโปได้หรือติดต่อมีเบอร์โทรพี่บอยก็ติดต่อกับพี่บอยได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ